วันนี้ขอแนะนำร้านเบเกอรี่ ฮาลาลนะคะ เจ้านี้ร้านกาวันเบเกอรี่นะคะ จะอยู่ตรงข้ามบริษัทพิธานะคะ ใกล้กับสี่แยกปั๊มเชลโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงนะคะ อยู่ตรงข้ามบริษัทพิธานะคะโตโยต้า ก็ถัดจากสี่แยกปั๊มเชลคณะโรงเรียนคณะราษฎรนี่มาประมาณ ห้าสิบ เมตรเองนะคะ สามสิบ เมตร ที่นี่เบเกอรี่ทุกอย่างทำใหม่สดทุกวันแล้วก็ราคาถูกโปรดดูนะคะ เอฟ ซี เยอะมาก ป้าเองกินร้านนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ฮาลาลนะคะร้านนี้ ขอแนะนำเลยคือคัสตาร์ดเค้กกินตั้งแต่ชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ ตอนนี้คือชิ้นละ ยี่สิบ แต่ไม่แพงนะคะ แล้วก็มีเอแคร์นี่ก็อร่อยนะคะ สามลูกสิบบาท แล้วก็ช็อกบอลด้วยป้าก็ชอบ ที่นี่ขายถูกนะคะ คัสตาร์ดเค้ก เค้กฝอยทอง เค้กลูกเกดยี่สิบนะคะ แล้วก็ช็อกบอลก็อร่อย บราวนี่ก็อร่อยนะคะ เค้กหน้านิ่มยี่สิบ
หกสี่อะไรคะ สองบาท
คัพเค้กกันเท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้สิบห้าบาทค่ะ
เนี่ย
ก้อนชุบก็มีผลโลด้วย หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะคะ
เยอะแยะเลยแค่ร้อยสิบสี่บาทนะคะ ทั้งแซนด์วิช ทั้งขนมจีบ ทั้งคัพเค้กนะคะ อันนี้คัสตาร์ดนะคะ ชิ้นละยี่สิบเอง ชิ้นใหญ่นะคะ คือดูประมาณมือป้าเลย ครึ่งครึ่งมือได้เลยนะคะ ช็อกบอลก็ลูกใหญ่ ที่ป้าชอบกินอยู่นะสองรายการนี้ แล้วก็เอแคร์ บราวนี่ก็อร่อยนะคะ ช็อกหน้านิ่มก็อร่อย อันนี้คือเค้กหน้านิ่มนะคะ ชิ้นละยี่สิบ เอแคร์นะคะ อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในนะคะ เค้กที่นี่ทำใหม่สดทุกวันนะคะ ก็ขายดีแป๊บเดียวก็หมด ร้านเปิดประมาณเก้าโมงนะคะ แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์ ตามมาชิมกันนะคะ คือเขาเริ่มเปิดร้านประมาณเก้าโมง ขายจนหมด บางอย่างนี่คือไม่ทันประมาณช่วงเที่ยงก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าขายดีมากด้วยความที่อร่อยสด แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เป็นร้านประจำของหลายคนเลยนะคะ